สามารถพูดถึงประเด็นเก่าๆได้ไหมครับ
ได้ครับประเด็นไหนอะครับ
ประเด็นที่รูปหลุดอะฮะเกิดอะไรขึ้น
รูปไหนอะอ๋อ2 ปีที่แล้วอันนั้นไม่ใช่ถ่ายในห้องน้ำนะครับมันถ่ายในพงหญ้าเพราะตอนนั้นเราไปกินเหล้ามันเราไม่เห็นไงว่ามันติดข้างล่างไปด้วยเราก็เลยลงไปเลยทีเนี้ยพอลงไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงเพื่อนก็โทรอีฟมึงถ่ายอะไรลงอะรีบลบเลยนะลบเลยนะอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ทันแล้วคน save ไปแล้ว
ตำแตง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำแตง ผมโทนี่ต้นครับผมอันนี้เป็น EP 2 นะครับเป็นไงครับ EP แรกถูกใจไหมฮะ และแน่นอนว่า EP นี้เป็นแขกรับเชิญที่มีข่าวเมาส์เยอะแยะมากมายเป็นคนดังในโลกออนไลน์คนติดตามเขาใน Twitter เป็นแสนเขาเป็นดาวทวิตเตอร์มีรูปหลุดเยอะแยะมากมายและมีข่าวเมาส์ว่าเขาเป็นแขกรับเชิญที่เคย นะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปพบกับเขาเลยครับสมทวย
ตำแตง
โอเคครับและนี่คือสมทวยแนะนำตัวครับแนะนำตัว
สวัสดีครับชื่ออีฟสมทวนนะครับ
อันนี้เป็นเกย์หรือเป็นชายแท้
ก็ได้หมดเลยเออ
แต่คือส่วนใหญ่ก็ชอบรับมากกว่า
ใช่หมายถึงเราชอบรับเนาะ
โอเควันนี้จะพามาทำกับข้าวปกติเป็นคนแบบกินยากป่ะ
อ่า กินยากมากไม่กินอาหารทะเลไม่กินแกงนู่นนี่นั่นทุกอย่าง
ใช่ป่ะ กินไข่เจียวเป็นป่ะ
เป็นไข่เจียวของโปรด
ไข่เจียวชอบป่ะ
ชอบของโปรดมาก
โอเควันนี้เดี๋ยววันนี้กูจะทำไข่เจียวให้กิน
อ่า
ให้เลือกว่าจะเอาไข่เจียวหน้าไหนเป็นไข่เจียวที่ไม่เหมือนที่อื่น
อืม
มีไข่เจียวผลไม้กับไข่เจียวเยลลี่แบร์
แล้วยังเลือกไม่ถูกเลยเอาสองอย่างได้ไหม
สองอย่างโอเคครับวันนี้เราจะทำไข่เจียวที่ใส่ผลไม้แล้วก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฮาริโบเจลลี่แบร์
เราจะมาเริ่ม
ใช่
ถือไข่ไว้ <laughs> รู้เนี่ยสันดานอย่างเงี้ยกูรู้ว่าคิดอะไรตีไข่ตีไข่เป็นไหมครับ
โอเค
<laughs> ไม่ใช่ไข่นี้ไข่นี้นะ
เอา
ก็ นะฮะดูเองนะฮะเทคนิคจะทำให้ฟูเนี่ยรู้ว่าทำยังไง
ตีเยอะๆใช่ไหมใช่
ตีเยอะๆไหนลองทำท่าตีให้ดูสิครับตีไข่ตีไข่ตีไข่อ่ะให้อีฟตีไข่เดี๋ยวเราจะตั้งไฟนะฮะ
เอา
คือผลไม้เนี่ยถ้าใครอยากจะใส่อะไรก็ใส่ได้แต่วันนี้เรามีในตู้เย็นก็คือองุ่นแล้วก็กีวีจากนิวซีแลนด์เลยครับนำเข้าใส่เกลือนิดหน่อย เพื่อใส่เพื่อให้ตัดหวานกับผลไม้ของเรานะฮะ
อ่า
เค็มไหม
ได้อยู่
ต่อไปเราก็จะมาใส่ องุ่นของเรานะฮะปาดให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่กีวีนะฮะ
อืม
ปกติทำเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
จริงเหรอ
ใช่ อันนี้ไม่เรียนมาจากไหนเนี่ย
อันนี้เหรอ อันนี้กูต้องเล่นมุกป่ะหรือว่ากูต้องพูดจริง
<laughs> ก็ถามไงถามเป็นความรู้ เอา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแขกรับเชิญคนนี้ทำมาให้มันกินก็ได้โอเคก็ใส่อย่างนี้ไปนะฮะก็จะมีความเค็มนิดๆนี่เป็นไข่เจียวผลไม้และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือนี่ครับใส่ลงไปสัก 2-3 ตัว นี่โอเคเสร็จแล้วผมจะตั้งไฟที่รักทอดไข่เป็นไหม
ได้
แต่กูทอดเองไม่
แต่ไม่ได้บอกเลยนะทอดได้แต่ไม่ได้ทอดเป็นนะอันนี้เหมือนทอดที่เราเคยทำกันเลยอะต้นเอา
มึงไม่เคยอย่าพูดข้าวนะครับเราไม่ต้องหุงเอง เราซื้อจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับขอบคุณท็อปครับผมคือถ้าเป็นแขกรับเชิญอย่างเงี้ยใส่ถุงมือแต่แขกรับเชิญคนนี้เราไม่ใส่ถุงมือ
อ๋อ
ก็จะมาอย่างนี้เลยครับ เราจะมาเริ่มทอดไข่เลยครับวิธีการที่จะทำให้รู้ว่ากระทะร้อนหรือยังต้องทำยังไง
เอาหน้าไปอิง
ถูกต้องเลยเราทำให้ดูนะครับ
ถูกไหม ไม่เอาไม่อยากได้หยดน้ำ
มีคนไหลหนึ่งสองสาม โห
น่ากินมาก
กล้องครับตากล้องมาดู เห็นไหมดูดีน่ากินมากโอ้ไข่เจียวผลไม้
น่ากินแต่ไม่ได้ว่ากินได้หรือไม่ได้นะ
น่ากินเฮ้ยหอมนะที่รักปกติที่รักทอดไข่ มันมีความแบบ แล้วเราก็จะกลับด้าน
กลับไงอ่ะ
อุ้ยไม่แล้วที่รักอู้
โอ้ไม่จริงด้วยสัตว์
ไม่จริงที่รัก ไม่จริงว่ะ
ดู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 
ดู
น่ากินมาก
น่ากินมากโอเคอุ้ย
กลิ่นไหม้มาเต็มเลย เราอีกได้ขึ้นมาดิ
นี
โอเค่
เราจะเพิ่มด้วยแมลงทอดไฮโซครับผมดูเหมือน sponsor เยอะ แต่ไม่มีเลย เราจะโรยด้วยนี่ โรยลงไป นะฮะ นี่แล้วก็โรยด้วยเจลลี่แบร์อีกครั้งหนึ่ง
กูต้องห้องน้ำก่อนนะ กูของเขาก่อนนะ
และเสร็จแล้วกับเมนูไข่เจียวอะไรสักอย่างนะฮะเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อ ช่วงชวนชิม โอเคฮะนี่ก็จะถึงเวลากินแล้วยิฟตั้งชื่อให้หน่อยเมนูนี้ชื่อว่าเมนูอะไร
ไข่เจียวไข่เจียวไหม้ผลไม้หนอนหมีไข่เจียวไหม้ในทุ่งดอกไม้มีหมีแค่นั้นจบ
อ่ะเราพร้อมกินพร้อมกัน อ่ะโชว์กล้องด้วยมึงดูตักยากน้อยสัตว์ ก็คือตักข้าวนี่ก็คือเวลารายการกูหมดแล้ว โอเคอ่ะพร้อมกันนะ1
อะไรอ่ะ
2 3
เครปญี่ปุ่นอ่ะนี่แต่เยลลี่อ่ะแต่แบบไม่อร่อยนะ
มึงก็เดียวมาก โอ้โหเหี้ยน้ำตาดิ
กินต่อดีไหมเดี๋ยวป้อน อร่อยไหมครับ
รสชาติเยี่ยมมาก
นี่อันนี้อันนึง เขาบอกรสชาติที่ดีต้องตามไปด้วยนี่ หนอน แล้วก็นี่อีกคำหนึ่งโอเค
ยังไม่หยุดอีก ขอให้เล่น เราจะมากินพร้อมกันด้วยการคล้องแขนนี่เป็นสิ่งที่แขกรับเชิญทุกคนมาต้องทำ
ต้อง หกหมดเลย
หกหมดเลยจงให้คะแนนเมนูต่อไปนี้ครับ
ศูนย์ เป็นบทสรุปว่าของหวานก็ควรอยู่ของหวานผลไม้ควรอยู่ผลไม้แล้วก็ของคาวก็อยู่ของส่วนของคาวไม่ควรเอามารวมกัน
สามารถพูดถึงประเด็นเก่าๆได้ไหมครับ
ได้ครับประเด็นไหนอะครับ
ประเด็นที่รูปหลุดอะฮะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงรูปหลุด
รูปไหนอะอ๋อ2 ปีที่แล้วอันนั้นไม่ใช่ถ่ายในห้องน้ำนะครับมันถ่ายในพงหญ้าเพราะตอนนั้นเราไปกินเหล้า แล้วทีเนี้ยเราก็กินเหล้าแล้วทีเนี้ยเราเมามาก
อ๋อเหรอ อืม
เราก็นัดคนหนึ่งไว้ว่าจะไปหาแล้วทีนี้เราก็แบบไปฉี่ข้างทางแล้วก็ไปถ่ายรูปลงถ่ายตอนฉี่แต่แบบคือในตอนใน IG Story อ่ะมันเราไม่เห็นไงว่ามันติดข้างล่างไปด้วยเราก็เลยลงไปเลยทีเนี้ยพอลงไปมาชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงเพื่อนก็โทรอีฟมึงถ่ายอะไรลงอ่ะรีบลบเลยนะลบเลยนะอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ทันแล้วคน save ไปแล้ว
แล้วพาวไหมที่แบบรูปตัวเองหลุดไปรู้สึกไงก็เฉย
เฉยๆครับแล้วก็เพื่อนก็เอามาส่งกันดูในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยตึมเลยใช่
ๆเราก็ชอบใช่ไหม
มันเป็นเรื่องปกติครับ
อะรายการก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับปีต่อไปจะเป็นใครต้องรอติดตามอยากให้ใครมานะฮะก็ต้องคอมเมนต์นะฮะสำหรับวันนี้รายการ
ตำแต
ตำแต
ง
งต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตำแตง